บอยพิษณุประกาศเซอร์ไพรส์อแมนด้าตั้งท้องแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าเริ่มต้นเดือนมาเนี่ยก็มีแต่เรื่องที่น่ายินดีให้หลายๆคนเนี่ยโหคอยลุ้นอยู่ตลอดเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่มากความสามารถเลยค่ะสำหรับคุณบอยพิษณุนิ่มสกุลนะคะที่เขาเองเนี่ยก็เป็นนักร้องนักแสดงรวมถึงเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงมาจากรายการ Reality Show True Academy Fantasia ซีซั่นที่สองนะคะเขาเองเนี่ยได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่สองมีผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงก็คือเพลงอยากบอกเธอเหลือเกินนะคะส่วนด้านการแสดงของเขานะคะได้รับรางวัลจากการแสดงรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงแล้วก็รางวัลแฮมเบอร์เกอร์วอร์ดนะคะในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องรักที่รอคอยนั่นเองค่ะโหเรียกได้ว่าร้องเพลงเพราะมากแล้วเราก็เคยติดตามเขามาตลอดนะคะจนตอนนี้เนี่ยโอ้โหจะเป็น เอฟ ซี ลูกของเขาแล้วค่ะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าคุณบอยพิษณุนั้นเนี่ยด้านครอบครัวค่ะเขาได้มีการเข้าพิธีสมรสกันกับคุณอแมนด้าเพิร์สันแฟนสาวชาวสวีเดนแล้วก็มีการจัดพิธีสมรสที่โบสถ์ณประเทศสวีเดนนะคะในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุด ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณบอยพิษณุด้วยนะคะหลังจากที่อุบความลับไว้ไม่อยู่แล้วนะประกาศเซอร์ไพรส์ค่ะบอกว่าคุณอแมนด้าเมียสาวตาน้ำข้าวเนี่ยตั้งท้องแล้วคุณบอยก็ได้มีการโพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความว่าสวีทที่สมุยทริปนี้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นหนึ่งคนและได้ประกาศอีกนะคะว่าภรรยาตั้งท้องทายาทคนแรกผ่านช่องทาง YouTube ของตัวเองด้วยค่ะท่ามกลางชาวเน็ตแล้วก็เพื่อนๆในวงการที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะคุณบอยเออยังไงก็ยินดีด้วยค่ะเตรียมจะเป็นคุณพ่อมือใหม่แล้วสินะพร้อมหรือยังคะคุณบอยช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหล่าดารานักแสดงหลายๆคนนะคะก็พาวางแผนกันมีลูกแบบไม่หวัดไม่ไหวเลยนะคุณผู้ชม มีลุ้นอีกหลายๆคู่ค่ะที่จะตามมาอย่างวันนี้ก็จะเป็นอะไรอะล่าสุดข่าวดีที่ออกมาก็คือจะเป็นคู่ของคุณเจนนี่ เอ่อได้หมดถ้าสดชื่นนะคะที่เป็นนักร้องสาวใต้อะเนาะแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยตอนนี้ท้องแล้วแหละแล้วก็จะมีคุณนุ่นรมิดาที่บอกว่าเออเตรียมมีแผนจะมีลูกแล้วก็มีใครอีกอะหลายๆคนนะคะที่ช่วงนี้โห ท้องกันเยอะค่ะสุดปังอลังการยังไงก็เรื่องดีๆของเดือนนี้ก็ยกให้คุณบอยอีกหนึ่งคู่นะคะขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะยังไงก็รอลุ้นเพศแล้วก็รอลุ้นอีกนะคะว่าน้องจะออกมาน่ารักขนาดไหนยังไงฝากติดตามด้วยค่ะและนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม